ถึงแม้เราจะทะเลาะกันน่ะ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเรารักกันน้อยลง ถูกต้องไหม นี่ มีคำคม <laughs> มันเป็นคำที่เตือนสติผมอยู่ตลอดเวลา กับการทะเลาะกับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน หัวหน้า แม้กระทั่งแฟน แต่ตอนนี้ไม่มีนะ คือการทะเลาะมันคือความขัดแย้งเนาะ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน สิ่งที่ผมทำก็คือ เอ๊ะ สิ่งนั้นที่เรามีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทุกคนมีความคิดเห็นไม่ตรงกันได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รักเขา หรือรักเขาน้อยลง ดังนั้นคำพูดเนี้ยมันเตือนสติผมได้อย่างหนึ่งว่า คนเรามันก็มีความแตกต่าง การทะเลาะหรือสิ่งที่แตกต่างนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รักเขา หรือเราไม่ได้รักกัน ผมก็จะดูองค์ประกอบภาพรวมซะส่วนใหญ่ หรือที่มาของความขัดแย้งนั้นว่าเราขัดแย้งกันเพื่ออะไร สมมุติถ้าเป็นงานเนาะ ก็เพื่อให้งานมันออกมาดี ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ถ้าทุกคนขัดแย้งกันเพื่อให้งานออกมาดี เดี๋ยวเราจะมีทางออกของปัญหานั่นเอง ถ้าทะเลาะแบบแฟนเนาะ เราทะเลาะกันทำไมอะ เหตุผลนั้น เพราะอะไร นั่นแหละ คือเหตุผลที่เราต้องตามหา หรือบางครั้งเราอาจจะต้องถามใจตัวเองว่า บทสนทนาหรือข้อขัดแย้งนั้นน่ะ มันทำให้เรารักเธอน้อยลงหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ต้องจูน ก็ต้องปรับ แต่ถ้าไม่ใช่ จะทะเลาะไปทำไม คุยกันดีๆก็ได้ เนาะ <laughs> แล้วเพื่อนล่ะมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับวลีนี้ การที่เราทะเลาะกันน่ะ ไม่ได้แปลว่าเรารักเธอน้อยลงนะ เม้นบอกหน่อยว่าคิดเห็นยังไง เรามาคุยกัน ถึงแม้เราจะไม่คุยกัน เราก็ไม่แปลว่าเรารักเธอน้อยลงหรือเปล่า <laughs> มาคุยกันหน่อยแล้ว โสดไม่แซดครับ